สวัสดีครับพี่น้อง เจอกันนะครับกับสวนจ่านาย วันนี้จะมาถ่ายให้ดูต้นมะริดนะครับ ต้นมะริด ต้นมะริดนะครับ ดูใบสิครับพี่น้อง ใบถ้าไม่ถูกแมลงรบกวนนะครับ ใบก็ใหญ่ๆ ยาวๆ แบบนี้นะครับ พี่น้องดูยอดสิครับ สวยงามนะครับ นะครับ ดูใบ เราต้องป้องกันใบนะครับ ไม่ให้ถูกแมลงกัดกินนะครับ นะครับ ดูใบนะครับ นะครับ เราต้องดูแลใบให้ได้นะครับ พี่น้องนะครับ ถ้าเราดูแลใบให้ได้นะครับ ต้นก็จะขยายใหญ่เร็วนะครับ ปีปีหนึ่งก็ประมาณเมตรกว่านะครับ ถ้าเราสามารถที่จะดูแลใบให้ได้นะครับ ไม่ถูกแมลงรบกวนนะครับ ต้นมะริดนะครับ ต้นมะริดเป็นผลไม้ป่านะครับ เนื้อไม้สวยและมีราคาแพงนะครับ และที่สำคัญมีผลให้เราได้กินด้วยนะครับ นะครับ นะครับ พี่น้องหามาปลูกนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวจะให้ดูหลายๆ ต้นนะครับ พี่น้อง นี่ต้นเล็กนะครับ เนี่ยครับ ต้นเล็กนะครับ นี่ต้นเล็ก นี่คือนะครับ ต้นเล็ก ดูต้นต่อไปครับ นี่ก็มะริดนะครับ นะครับ ดูนะครับ ตอนนี้กำลังแตกยอดแตกใบนะครับ นะครับ ใบอ่อนแมลงชอบมากนะครับ พี่น้อง ใบอ่อนแมลงชอบมากัดกินนะครับ ดูใบสวยงามนะครับ เราต้องรักษาใบให้ได้นะครับ ดูมีมดมาตอมนะครับ มดดำๆ นะครับ พี่น้อง เราต้องรักษาใบให้ได้นะครับ มะริดเป็นไม้ที่มีราคาแพงนะครับ เกือบเท่าต้นไม้พะยูงก็ว่าได้นะครับ พี่น้อง แต่มะริดมีลูกให้เรากินได้นะครับ เนื้อเหมือนไอศกรีมนะครับ พี่น้อง เนื้อเหมือนไอศกรีม ถ้าเราเอาไปแช่เย็นก็จะอร่อยมากนะครับ เนื้อของต้นมะริดนะครับ พี่น้อง ต้นของมะริดนะครับ นะครับ ดูครับ สวยงามนะครับ เราต้องรักษาใบให้ได้นะครับ ฉีดยาป้องกันแมลงนะครับ ป้องกันแมลงนะครับ ดูครับพี่น้องนะครับ พี่น้องอย่าลืมนะครับ ฝากต้นมะริดไว้ในดวงใจสักหนึ่งต้นนะครับ พี่น้อง สวัสดีครับผม